เจได้ดีกาฟุดปั๊บฟุดปั๊บฟุดปั๊บเวิกอัพเวิกอัพเวิกอัพคำมอนขำมอนปาร์ตี้ลีดเดอร์มาร์คออนนี่มาร์คออนนี่ แกตี้แกตี้ฟูดบัฟเด้อฟูดบับวินีทุกสกิปแทงแอนด์โฟกัสแดกดีพีเอสกายกายสเปนเอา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 ดันสติกดันสติกสเปนเอา ดอนเพย a อาจจะช็อกนะดอนเพย์อาจจะช a อกสเปนเอาสเปนเ o าข o บอ o ขำบอล we need to use guardian when the war start นะโอเคขำบอลขำบอลขำบ move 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 wake up wake up wake up don't be fk don't fk don't fk don't fk don come on, come on, come on don't fk don't fk don't fk just move faster 10 second 10 second save your skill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  d o n t use your skill foot back foot back and d o n t use your skill d o n t use d o n t use d e y coming d e y coming d o n t use your skill pin two นะ pin two w e n e e d t o bomb pin two bomb at pin two bomb at pin two get ready นะ get ready d o n t use d o n t use get ready three two วันยูส right right to right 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 nice, nice. ิตยูสิตยูสิตบัฟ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 ดับยูดาเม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 ดไรวไรวทูมีทูมีทูมีไรนวไรวไรวไรวไนส์ไนส์กูดกูดกูดคิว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 ะชกคิวตะชกคิวตะชกคิวะชกคิวะชกพุชเต็มเอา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 ะชกกูดกูดกูจ้ากูจ้าทีนี้มอดีเบสมดีเบสทูมีมดีเบสทูมีมดีเบสทู คำพินซิกพินซิกและพินโฟหูได้คำพินซิกและพินโฟคีพิตติ้งพิทติ้งเดมพิทติ้งเดมคำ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 ฮีเลอร์ฮีเลอร์โฟกัสโยเฟนโฟกัสโยเฟนโฟกัสโยเฟนคีเพ้งพินทูกายคีเพ้งพินเพ้งพินทูเพ้งพินทูเพ้งพินทูไรแนวไรแนวไรแนวพินทูเอฟโฟพินทูแอนเอฟโฟขำมอนคำมอนพินทูแอนเอฟโฟ ข้างบนเราหายหมดแล้วใช่ไหมหายโอเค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 กายกายโอเควิน okay. okay, okay, okay. okay, okay, ิรีุแนวรีุแนวรีุแนวพินซิกพินซิกวโนปีดนแฮปเลงดีเพสแอนมออ่ารีรแล้วเขามีตัวข้างบนอยู่ประมาณ4คนรอแป๊บนึงเ e t s go! น i Let's go Pinsic, We We will speed speed put นะ Let's go พินสิกไป Let's go พินสิก k ป Let's go พินสิก Let's go พินสิก Fast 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 Heal your friend Heal your friend โอเคโอเคเกตเดดี้ทูพินเอ่อมูฟทูพินโฟดพินนะพินแบ่งมาแบ่งมาแบ่งมาพินโฟพินโฟะดพินไฟเกตเดดี้เกตเดดี้พินโฟดพินไฟอเคเกตเดดี้เกตเดดี้สโลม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 โอเคเกตเดี้ทรีทูวันพุชพุชพุชทูเกเตอร์พุชทูเกเตอร์พุชทูเกเตอร์แทงเตรียมกดบัฟแทงแทงเกอร์เตรียมบัฟโอเคเกตเดดี้ทรีทูวันพุชอิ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 นดันเข้าไปครับแทงไป โอเคจับยูดาเมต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 ดันมาครับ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 อย่าเล่นที่โชคอย่าเล่นที่โชคจอนเทอดิโชคคกขมอนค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 ลิปคืนทินวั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 นสกิปแทงเกอร์สกิปแทงค์สกิปแทงค์สกิปแทงค์อันเทย์พินพุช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 ินวันพุชพินวันสกิปแทงค์ เครจางแล้วจางแล้วโอเคเล่นเล่นรีกุบเล่นรีกุบเล่นรีกุบติดโฉกเหรอเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมตะกี้มีสองตีอยู่กับเฟกครับโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวโอเครีกุบรีกุบพินซิกอาเกนรีกุบพินซิกอาเกนอ่า เดี๋ยวเมนบอลเมนบอลโกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววีเพย์ราแอนด์วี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 บูฟทูพินทรีดอนโกดอนโกพินโฟแอนด์พินไโอเควีบูฟทูพินทรทายพินทรีวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมอ้อซ้ายอ้อมขวาเร็วกันมองกอขวาครับขวาขวาอ้อมขวาโอเคโอเควีวีบูฟไร์ซทูพินทรีนะแล้วก็ตีเฟกตีเฟก เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งตีเสร็ไว้หนึ่งตีตรงตรงพินไฟต์ไม่ใช่เข้าทางขวานี้นะครับอ้อมอ้อมอ้อมภูเขานะครับไอ้ที่กิวกำลังเข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคกายกายแบ็ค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 ทัแบ็คทัแบ็คทัแบ็คเนี่ยอ้อมอ้อมอ้อมทางนี้ครับโอเคโอเคบู๊ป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 ทุกพินทรีบู๊ปทุกพินทรีมีฮุกอยู่ฮุกขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวตีตีตีเสร็จกับพี่จานโกอยู่ข้างหน้าอยู่สี่กับห้าไปอยู่สี่กับห้าอยู่สี่กับห้าอยู่สี่ องตี้สองตี uh. okay. uh. ้อยู่สี่กับห้านะล่อเขาไว้ให้หน่อยล่อเขาไว้หน่อยอย่าเพิ่งโชว์ตัวพินสามนะโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโชว์ตัวนะโอเคพินสี่พินสี่พินห้าลายรายงานหน่อยเขาเขาอยู่อยู่ปะอยู่ปะยังอยู่ครับยังอยู่เมนบอยยังยังนอนงนี้โอเคครับก็ห่านไปสามแลครับผ่านหันไปสามแล้วครับหันเออสี่กับห้าจานเข้ามาได้ไหมเราอยู่ตรงกลางโนดเลยครับตอนนี้ให้ให้เสร็จเข้าก่อนจะให้เมนบอยเข้าก่อน ไม่ไม่บอกข้าว่าอะไรนะครับโอเคเกตเด้ดี้กายเกตเด้ดี้เอาเกตเด้ดี้เกตเด้ดี้วิววิวโกพินทรีโอเคเกตเดดี้ทรีทูตอาอีกสองคนเราไปไหนนี <One. S 2> ่รุมมัดกบไม่ัดคอนไเทียเลสโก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 มูฟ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 เฟกเข้ามาเสร็จเข้ามาเสร็จเข้ามาเสร็จเข้ามาแทงแทงเกตเดดีทูบักเกตเดดีทูบักดับดาเมจทูมี่ดับดาเมจทูมี่ดับดาเมจทูมี่ดับดาเมจทูมีกูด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 มอดีเบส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 ไหนไหนไหนพุชพุชโตนพุช พุ s ทูสโนพุ p ท s เอวันพุท t เอวันเฮลตี้เฟหน่อยเฮลตี้เฟวิ่งเข้ามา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 พุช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 พุ Push โตนพุชท push นพุชทูสโ u นใกล้สเปซเอาสเปซเอาสเปซเอาอย่าเล่นในชอย่าเล่นในชกเข้ามาเข้ามาเข้ามากระจายตัวเข้ามาแล้วกระจายตัวดอนดอนเพย์แ h ดเดอร์ช็ดอนเพย์แอดเดอร์ช็อ o ทำมอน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 ูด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  ไหลเข้ามาครับไหลเข้ามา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 กดทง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 กาเดียเข้ามากดทงกาเดียเข้ามากดทงกดทงครับกดทงกดทงกดทงสวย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 อย่าเล่นในโชคอย่าเล่นในโชคใครตายพี่มาเติมเลยครับฮูไดจัสคัมรีจอยรีจอยเดอะไฟส์ฮูไดรีจอยเดอะไฟส์วีแคนสแตนวีแคนสแตนเฮียวีแคนสแตนเฮียวีแคนสแตนเฮีย Come on Come on Come on สเปซเอาสเปซเอากระจายสเปซเอาสเปซเอากระจายตัวกระจายตัวกระจายตัวอย่ายิงกระจุกอย่ายิงกระจุกกระจายตัวออกมากระจายตัวออกมาสเปซเอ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 าไรแนวสเปซเอาไรแนวทีนีมอดิพสทูมีเอวันเอวันเอวันเอวนเอววันเอวนพุชทูเ h วันแอนด์เอนเอวัน i ุช t ูเอว i นเฮ n เฮ i o ไปหน้าวัูดาเมจดาเมูดาเมจดาเมจดาทีใช่ไหมตอนนี้ <im iter> ต้องเปิดเลโซอ่ะถือไว้เก็บไว้ก่อน คนหนึ่งอืมไอ้เมื่อกี้นี่ะไม่ต้องดันได้ใช่ไหมคือปล่อยให้มันไหลออกมาแล้วฆ่ามันไหลออกมาเรื่อยๆเรายืนฆ่าไปก่อนได้ไหมต้องรีดันเมื่อกี้สวยแล้วนะจังหวะแรกอะแต่แค่คนหนึ่งเข้าไปเร็วเกินแล้วเพื่อนเข้าไปใช่ปล่อยให้มันออกมาแล้วฆ่าให้หมดแล้วก็เขาเขาเดินเข้าไปพร้อมกันคนหนึ่งที่เหลือน่าจะเล่นง่ายกว่าฟุก โอเครีกุ๊บรีกุ๊บเดี๋ยวพินทรีเกนพินทรีเกนสองที่อยู่ยข้างหน้าเดีเราจะไม่เข้าโชว์นะเราจะไม่เข้าโชกเดี๋ยวเราไปสกิลเข้าโชว์ไปโอเคอ่าแล้วก็แทงอ่ะแค่แค่ล่างมาแล้วกดค้ำให้เพื่อนไลฟ์ซัพพอร์ตกับดีเวทเลยไกด์ Let's come pin travel pin travel pin travel and sling up sling up to the mountain pin travel sling up to the mountain ตีแหลงรายงานหน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน ดีเวทโชว์้านขวาทงยืนหน้าส่วนทิ่อยืนตรงกลางโอเคด้นโชว์ด้นโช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 ว์แอปพินทรีด้นโชวพินทรีด้นโชวพินทรีดัน forget ยูฟูดบัฟดัน forget ยูฟูดบัฟด้นโชวพินทรีด้นโชวพินทรีเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวอยากได้เลเซอร์เลเซอร์ตอนทินเลเซอร์อย่าเพิ่งเลเซอร์เลยโอเคสิบนาทีใช่ไหมโอเคโอเคเก t ready กายก e t ready ขมอนคัมอนคัมอนพบยังพบยังพบยังยังอยู่กลางเราอยู่เหมือนเดิ โอเคโอเคเดี๋ยวผมล่อมันออกมานะทุกคนกายกายดอนดอนโกพินทีนะวีเพย์พินเธอทีนเธอทีนโอเคอ่าเธอทีนแอนแอนโฟร์ทีนโอเคแอนวีวิวสกิลทูเดอะพินทรีสกิลทูเดอะชล่อเขาออกมาโอเคนะแทงเลสโกแทงแทงโกพินทีแทงโกพินทโอเคทรีัแทงโกพินท เฟกเตรียมข้าครับเฟกเตรียมเฟกครับมันดันเฟกครับมันดันเฟกตอนนี้ครับมันดันมันดันมาเลสโตเลสโตเฟกถอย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 มากเฟกถอยมากโอเคเลสเตอพินวันเลสโกพินวันจะกินก็ต้นกระตุ้นโชว์พินวันขอโชว์พินวันขอโชว์พินวันขอโชว์พินวันซีสูวันพุชพุชชูพินวันพุชเข้ามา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 ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาพุชทูมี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  พุทุนีพุทุนีไนท์ไนท์ไนท์มอร์ดามิดมอร์ดามิดมอดามิดพีซมอดามิดพีซรอบนี้เสกตายเร็วอะทำไมทำไมทำไมย็ดยักษ์ก่อนได้ไหมเสกอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งโบกได้ปะโอเคคลิปคิวリンงเดมคลิปคิวリンงเดมการคลิปคิวリンงเดมหาจุดเปิดเลเซอร์แป๊บนึง คือถ้ารู้ว่าเขาโถมรีบถอยเลยนะไม่ต้องยืนยืนใกล้ขนาดนั้นเอาไม่เอาไม่เอาไม่นี่แผนแผนแผนไม,ไม่ตรงไม่ต้องแผนป่ะเราต้องล่อเขาไปพินทีไม่ใช่ให้เขาฆ่าเฟกเอาไม่เอาไม okay. okay. ่เอาแค่เอาแกลีกุบลีกุบกระแกนนักลีกุบกระแกนลีกุบกระแกนลีกุบกระแกนเอาไม่เอาไม่เอาแบบเอาแบบเอาแบบเมื่อกี้นะเฟกอย่าเพิ่งตายให้เขาดันมาแล้วเฟกค่อยเข้า โอเคเลทสโก้พ okay, oh, <change. S 1> ินทาเวลเอาเดนเมเทนต้องหาจังหวะเปิดเลเซอร์กับซัมอนเกตละเลทสโก้เลทสโก้เลทสโกเอาใหม่เอาใม่คอทีคอทีคอยทีเลทสโกพินทาเวลกเมลเทนมุกเมลเทนกเเทน เจ็ดนาทียังแปดนาทีครับตอนนี้โอเคโอเค go to pin twelve and string up to m u t h e mountain party four party five stay stay font dem เตร<ๆ>ียมเตรียมเฟกอย่าตายอย่าตายขอแบบเข้าหลังสุดเลยนะคำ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 ดึงเขาออกมาจะพินดึงเขาให้หมาอยู่พินสามให้ได้ดึงเขามาพินสามให้ได้ เราเล่นเอ่อ KV เพย์นเอ่อ14์ทนพินเนะ g ก t เดดี y Get เดดี y Get เดี y โอเค Get ดี y โอเค3 2 1วันจำดาวทูพินทรีจำดาวทพินทีดีเพโก้พินเทร์ทีแอนพินทจดาวทูพินท p ีำทำำพินรีพินทีดอนโก้ดอนโกดอนโกนะดอนโก้เขายังไม่มานะเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาเกตเด e ี้เกตเดดี้เกตแบ็กเกตแบ็กเ e ต b a ็กทั้ง g e ต back เตรียมบัฟเตรียมบัฟ3ถอยมาชกถอยมาชถอยมาช ทูดามาดามทูมี่ดาวดาทูมีดาดาทูมีดาดาเขามาเข้ามาเข้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาหมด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 ต้งชตงชตงชหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนขนขมอดีเพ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 ทูมีทูมีทูมีเมังเกตให้หน่อยเมังเกตให้หน่อยเลเซอร์เลเซอร์ก่อนเลเซอร์ก่อนเลเซอร์ให้ คิวคิววคิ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 วไนนนนนคัมมอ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 นพุทเดชุดชิแทงกาแทงอยู่ฮิตกายอยู่ฮิตติ้งทงอยู่ฮิตติ้งแทงคมมอนคมมอนพุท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 สกิแทงกสกแทงนนนโอเคโซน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 เอวัโซนเอโซนเอโซนเอนะเียดเดแทงเียดทงเกอร์เียดทงเกอร์แอน กูจับกูจับใครตายไปเติมครับใครตายไปเติมใครตายไปเติมกูได้เลสโกเลสโกกูได้กูดกูดกูดโฟกัสไอรีพสโฟกัสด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 ีพีสไกดอลเลสแต่ดีพีสปีไนส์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 กูจับกูจับมังกรขอขอเอ็นักขอซามมันเกตได้ปะขอซามมันเกตทุกสักที่หนึ่งได้ปะหายกาวก็ได้หายกาวก็ได้ข้างบนก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับผมสัมมอนเกตไอ้น,นี่แล้วกันนะหล,หลังหลังล้วนนะโ okay, okay, okay. อเคโอเคโอเคสัมมอนยางสัมมอนได้ไหมบอกผมด้วยคีย์บอร์ดลิงคีคิวลิงคีคิวลิงสัวีวีวีเอยูซิ่งซัมมอนเกตกายคูได้เลยเทคสัมมอนเกตไรน์นขขึึ้้นนนสััมมอหลงาโอเคเทคสัมมอนเกตเทคสัมมอนเกตเทคสัมมอนเกตคูได้เทคสัมมอนเกตเทคสัมมอนเกตแอน Go đi! doi the fight. đi doi the fight right now, right now. Right side, quả này ý... right side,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  go, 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 go. right side, right side, stone đập เพลาสตนเลตงน่าสนดาเมดาาเมทูเดมดาเมทูเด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 มสกิปแทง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  first สกิปแทง first ปีวัดแตกแล้วนะครับปีวัดแตกแล้วโอเคโอเคการคีเพิงคีเพงคีเพงคีเพง โฟกัสได้ DPS โฟกัสได้ DPS โฟกัสได้ DPS กายวินิเกตวินิเกตผู้ได้ Let's go r e j o i n the fight Let's go Hell your friend Hell your friend Let's go Let's go จังหวัดจังหวัดนัวจะเหมือนของต่างๆเยอะอยู่นะผมว่า Let's go Let's go Let's go Let น่าจะไว้ข้างในหมดแลยโอเคโอเคอ่อกี่นาทีท <ple> ุกคนทุกคนรีกุ๊รีกุ๊รีกุ๊บลาสไฟลาสไฟเล็ลาสไฟลาสไฟขอขอขอเวลาหน่อยครับ let's go pin t e l สามินสามินโอเค pin t o เว l p i n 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 t เ e ลเหมือนเดิมเหมือนเดิมเปกเข้าหน้า pin towelpin toweltowel t o e l ankle under o p n t h e ท top สองนาทีสองนาที let's go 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 don't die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  Don't die. guys don't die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  come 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 u n d e top o n t h e top o n t h e top ที่เดิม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  two minute two minute come on Wait, wait, wait your friend. Wait your friend. Wait your friend. Wait y o u r r f i e n d Wait y o u r r f i e n d w a i t your r f i e n d c h i t w h e e l l and sling up to the mountain เฟกเฟกพร้อมยังเฟกพร้อมยัง พร้อมครับพร้อมโอเคเดี okay. ๋ยวเพิ่งไปตายอย่าเพิ่งไปตายออกมาก่อนอย่าเพิ่งดอนได้ดอนได้ดอนได้เฟกอย่าเพิ่งตายโอเคเก็ตดิโอเคเก็ตดิพินทีมาเพิ่มพินทีมาเพิ่มหน่อยขึ้นมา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 โอเคโดลงไปโดลงไปโดลงไปคำคำคำพินทีแทงโกพินทีแทงโกพินทีแทงโกพินทีเวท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 เดย์พุชเวทเดย์พุชเวทเดย์พุช ตโอเคเดยันพุชโอเคเดย์พุชชิ่งเดย์พุชชิ่งแกดีดี้แกด้ดีเฟคเข้ามาเฟคเข้ามาเฟเข้ามาโอเคดับดาเมจทูเดอะช็อคดับดาเมจทูเดอะเดลทรีนดับอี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 ดับดับอี่ดับทูมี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 ่ดับทูมีดตามมาครับเฟคตามมาครับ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 ไหนไหนไหนมอดดเบสทูมีทมีกดหินกดหินการด้กดหินการได้กดหินการน้กดหินหมดหมดหมด ข้ most, mini, ite, you ้งในหมดข้างในหมดข้างนอกระวังข้้งนอกระวังข e ้างนอกระวังครับเขาลงข้างนอกเขาลงข้างนอกเขาลงข้างนอกผมกดชุบทันทีไปนะโอเคกดติดปะติดครับติดติดไม่รู้เกิเกิดเลยเกิดเลยทำทำทไฟอาราตนกายไฟอาราวตนคีบบอลิงอราตนคีไฟติงคีลิงเดมคีลิงเดมอราตนอราสตนอราวตนอราตนคอนเทสเดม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  Dying, really good, really good. แอมไเองอเองวิ่งแก้ววิ่งดีกู้วิดกู้สวยแล้วสวยแล้วสยของเราตายไปหนะ่อยโอเคกตีถูส่วนต <g> ีตีพี่หน่อยขดเกมขุดเกมจบยาครับจบแล้วใช่ไหมยี <c oughs> ่สิบวแล้วครับยี่สิบวแล้ว Okay, let's go, let's go, let's go. Push, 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 push. Keep heading, keeping. keep No worry, no worry, no worry. Keep heading. Keep healing, keep killing them. Push to me, push to me. Push to A1, A2. Okay, guys, GGGGG. Oh, oh, yeah, oh, don't 这这这